สวัสดีค่ะ วันนี้มากินข้าวกับผัดคะน้าค่ะ ผัดคะน้ากับ ปลากระป๋อง ผัดคะน้าปลากระป๋องอร่อย อร่อยเลิศค่ะ เสร็จแล้วก็ ผัดถั่วงอกใส่ไข่ค่ะ ถั่วงอกใส่ไข่นะคะ นี่ค่ะ น่ากินนะคะ มา มา มากินด้วยกัน นี่ค่ะข้าว อร่อยสุดๆ ไปเลยค่ะ นี่ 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 มาเลือกกินด้วยกัน นานๆ จะทำครั้งหนึ่งค่ะ ผัดคะน้าปลากระป๋อง อื้อหือ อร่อย มาค่ะ กินด้วยกัน นี่ค่ะ กำลังร้อนๆ เลย นี่ค่ะ ผัดไข่ใส่ถั่วงอก มันเละหน่อย แต่ก็อร่อย คะน้าบ้านเรา อันนี้กระเทียม อื้อหือ อร่อยค่ะ อุ๊ย ใส่นี่ด้วย มะเขือเทศ ปลากระป๋อง ต้นคะน้านี่ ต้นคะน้ากรอบๆ อร่อย มาค่ะ กินด้วยกัน แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตกินก่อนค่ะ